โค้งสุดท้ายปลายฤดูกาลแล้วครับทุกคน หงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเรารวมทุกถ้วยทุกรายการในตอนนี้แล้ว หากเราสามารถเข้าถึงรอบชิงถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ เราต้องลงเตะทั้งหมด สิบ นัด แต่ถ้าพลาดไม่สามารถเข้าชิงได้ จะลดหายไปเพียงแค่หนึ่งนัดเท่านั้น มันเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ที่จะต้องถูกจารึกไว้เลยครับ ว่าเป็นปีแรกในรอบหลายสิบปีที่เรามาถึงจุดนี้ และมันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนถ้าเราคว้ามันมาได้อย่างใจหวัง นี่ยังไม่รวมถ้วยซูเปอร์คัพที่จะต้องลงเตะก่อนเริ่มฤดูกาลหน้า และคอมมูนิตี้ชิลด์แล้ว จับพลัดจับผลูได้ขึ้นมาทั้งหมด นึกไม่ออกเลยครับ ว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน ทีมล่าสุดที่ทำได้สี่แชมป์ก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปี สองพันสิบแปด และ สองพันสิบเก้า แต่ยังไม่มีทีมไหนที่คว้าได้ถึง หก รายการในหนึ่งปฏิทินปี และในวันนี้ผมจะขอนำเสนอเส้นทางหลักที่เราจะต้องคว้ามันมาให้ได้ซะก่อนนั่นก็คือ แชมป์พรีเมียร์ลีก ตั้งแต่เราได้แชมป์มาในปีกลาย แต่ความรู้สึกมันคล้ายๆว่าจะไม่สุด ไม่มีเดอะค็อปเข้ามาเชียร์บอล ไม่มีกองเชียร์แม้สักคนที่เข้าสนามมาชมเรารับถ้วย แม้แต่จะฉลองถ้วยขออนุญาตก็ยังทำไม่ได้ เพราะปัญหาไอ้โรคโควิด ปีนี้แหละครับ ถ้าเราคว้าแชมป์ลีกสูงสุดมาครองให้ได้ แฟนบอลอย่างเราๆถึงจะได้ปลดปล่อยอย่างแท้จริง มาดูกันครับว่าโปรแกรมในศึกพรีเมียร์ลีกนั้น เราต้องเจอกับอะไรบ้าง ทีมเราในตอนนี้ตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่เพียงแค่แต้มเดียว และยังเหลือโปรแกรมให้เตะอีกเพียง หก นัด และแน่นอนว่าเราไม่อาจจะพลาดได้เลยแม้แต่นัดเดียว และยังต้องลุ้นแบบเสียวๆให้แมนซิตี้พลาดขึ้นมาบ้าง เราก็อาจมีสิทธิ์คว้าแชมป์มาครอบครอง แต่ถ้าดูกันนัดต่อนัดแล้ว หลายๆสำนักต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแมนซิตี้มีภาษีที่ดีกว่า แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสพลาดเลย หก นัดที่เหลือของพวกเรามีดังต่อไปนี้ครับ ยี่สิบสี่ เมษายนครับ เราพบกับเอเวอร์ตัน ศึกดาร์บี้แมตช์ที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์นี้ครับที่แอนฟิลด์ เรากุมความได้เปรียบในความเป็นเจ้าบ้าน ด้วยสถานะและเสียงเชียร์ ผมว่าเราผ่านเกมนี้ได้สบายๆครับ ลูกทีมของจอห์นเทอรี่นั้นกำลังหนีตกชั้น มันอาจจะเป็นเกมที่ไม่ง่ายนัก แต่ก็ไม่เหนือบ่ากว่าแรงแน่นอนครับ สามสิบ เมษายน เราต้องออกไปเยือนนิวคาสเซิล โดยชื่อชั้นและศักยภาพต้องบอกว่าไม่ต้องห่วงอะไรมากมาย แต่ถ้ามองลึกลงไปก็จะเห็นได้ว่าช่วงนี้นิวคาสเซิลก็ไม่ธรรมดา ปีนป่ายขึ้นมาจากโซนตกชั้น มาอยู่ที่อันดับที่ สิบเอ็ด เรียบร้อยแล้ว สามนัดล่าสุดนี่ชนะรวด เรียกได้ว่ากำลังมั่นใจ แต่ก็ขึ้นอยู่กับเจเกนคล็อปครับว่าจะจัดตัวแบบไหน เพราะก่อนหน้านี้ สอง วันเราต้องหวดกับบียาร์เรลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และต้องมาเตะในหัวค่ำวันเสาร์เป็นคู่แรก ความเสียเปรียบคือผู้เล่นของเราได้พักน้อย แต่ทางสโมสรก็ไม่ได้นิ่งเฉย ยื่นอุทธรณ์ขอเลื่อนการแข่งขันออกไปเป็นเตะคู่สุดท้าย ก็ไม่เป็นผล ได้แต่ก้มหน้ายอมรับเตะตามโปรแกรมเดิมต่อไป คู่ดึกคืนวันเสาร์หรือเช้าวันที่ แปด พฤษภาคม พบสเปอร์ ไม้เบื่อไม้เมาที่เจอกันเมื่อไหร่บอกได้เลยครับว่าใส่กันยับอีกเช่นเคย ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เป็นต้นมา ไม่มีเกมไหนเลยที่ยิงกันไม่ได้ ถึงแม้ Head to Head เราจะดีกว่า แต่ครั้งล่าสุดที่ผ่านมาเสมอกันไป สอง ประตูต่อ สอง นัดนี้เราได้เล่นในบ้าน และคาดว่าจะไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน สิบเอ็ด พฤษภาคมพบแอสตันวิลล่าที่กูดิสันพาร์ค เป็นโปรแกรมที่ถูกขยับขึ้นมาเพื่อหลีกทางให้กับถ้วย เอฟ เอ ครับ ความหนักใจมันอยู่ตรงที่สภาพความฟิตของนักเตะ เพราะได้พักแค่ สอง วัน ก็ต้องมาเจอกับทีมของสตีเฟนเจอราร์ดที่ได้อาวุธที่ร้ายกาจมาจากบาร์เซโลนา นั่นคือฟิลิเป้คูตินโญ่ ความคมที่เสริมให้แอสตันวิลล่ามีเขี้ยวเล็บขึ้นมาในทันที ถึงแม้ทั้งสองคนนี้จะเป็นเด็กเก่า แต่เชื่อว่าความเก๋าและความเป็นมืออาชีพ ไม่มีทางที่จะยอมแพ้ไปได้ง่ายๆ ชนะได้ก็ต้องเรียกว่าคือจับกันพอสมควร นัดรองสุดท้ายพบเซาท์แฮมป์ตันที่เซนต์แมรี่ นัดนี้ยังไม่ลงวันแข่งที่แน่นอน ซึ่งอาจจะต้องรอดูก่อนว่า โปรแกรมการแข่งขันในถ้วยแชมเปี้ยนลีกของลิเวอร์พูลนั้นได้เข้าชิงหรือไม่ เพราะช่วงเวลานั้นอาจจะคาบเกี่ยวกัน ซึ่งต้องรอตารางการแข่งขันจากสโมสรต่อไป นัดสุดท้าย ยี่สิบสอง พฤษภาคม เปิดบ้านการมาเยือนของวูฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์ ทีมอันดับแปดของตารางในขณะนี้ ถึงแม้ผลงานจะออกมาดี แต่ระยะหลังๆนี้เริ่มออกทะเล ชนะบ้างแพ้บ้างสลับกันไป เหมือนฟอร์มไม่คงเส้นคงวา ผมคิดว่าเราน่าจะผ่านไปได้แบบไม่ยากเย็นอะไร แต่ที่มันจะบีบหัวใจก็อยู่ตรงที่ทีมของพวกเรากับแมนซิตี้ทำผลงานกันได้ดีจนมาถึงนัดสุดท้าย ที่จะต้องมาลุ้นว่าใครจะตกม้าตายก่อนกัน ส่วนฝั่งเรือใบนั้นจะเจอกับแอสตันวิลล่า ผู้ที่เป็นหัวหน้านำทัพก็คือสตีเฟนเจอราร์ด ตำนานตัวเอกของลิเวอร์พูล ถ้าเป็นพล็อตหนังที่มันถูกเขียนขึ้นมา บอกได้เลยว่าดราม่าสุดๆ เราจะได้ฉลองแชมป์กันในบ้าน ส่วนคนที่คัดค้านการเป็นแชมป์ของแมนซิตี้คือสตีวี่จีของพวกเรา มันจะเป็นปีปฏิทินการแข่งขันที่หฤหรรษ์ที่สุดที่พวกเราจะได้สัมผัสกัน สุดท้ายครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ฝากช่องเล็กๆช่องนี้อยู่ในอ้อมใจ จะได้มีกำลังใจในการทำงาน เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ